แต่ละวัน ราชินีจะคอยเฝ้าถามวิญญาณกระจกวิเศษว่า
กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี
เปิดไมค์เปิดไมค์
ราชินีท่านน่ะสิที่สวยที่สุดในปฐพีนี้ แต่เดี๋ยวก่อนข้าเห็นนางผู้นั้น ดูนางสิ นางช่างน่าสงสาร นางนี่สวยกว่าท่านเป็นไหน
ในสโนไวท์เนี่ยเหรองามกว่าข้า
ใช่นางสวยมาก
อ้ายในสโนไวท์
ขณะเดียวกันสโนไวท์ที่ลานบ้านกำลังขัดถูขั้นบันได เมื่อเธอเอนพิงบ่อน้ำเพื่อตักน้ำเพิ่ม เธอก็ร้องเพลงให้กับนกพิราบแถวๆนั้นฟัง
ลา ลาลา ลา
เธอบอกกับพวกมันว่าบ่อน้ำนั้นเป็นบ่อน้ำแห่งอธิษฐาน แล้วสโนไวท์ก็มองลงไปในบ่อน้ำพร้อมกับอธิษฐาน ขอให้นางได้พบกับรักแท้ ทันใดนั้น เธอก็เห็นเงาสะท้อนของชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่ง เธอมองขึ้นและเห็นเจ้าชายผู้หล่อเหลา
ข้าทำให้เจ้ากลัวงั้นเหรอ
ใช่
เธอวิ่งเข้าไปในปราสาท
ช้าก่อนอย่าวิ่งหนีข้าไป
เขาเริ่มร้องเพลงให้กับเธอฟังอีก
บอกให้รู้ไว้ หัวใจของคุณ ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ
สโนไวท์ค่อยๆเดินออกมาที่ระเบียงเล็กๆเพื่อฟัง ด้วยหัวใจของนางเต้นอย่างแรง ความฝันของเธอเป็นจริงแล้ว เมื่อราชินีได้เห็นชายหนุ่ม และได้ยินคำพูดพร่ำถึงความรักที่มีต่อสโนไวท์นางรู้สึกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นางตัดสินใจที่จะกำจัดสโนไวท์เสียครั้งเดียวและตลอดไป